หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ นักรบเทวดา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัสส์ ตอนที่ 24 หัวหน้าทีมขบวนการนักรบรับจ้างสวมวิญญาณนักปลุกระดมมวลชนสร้างขวัญกำลังใจให้มงไม่หวั่นต่อความตายและเกิดขวัญอุดมการณ์ในการสู้รบยินดีพอใจรับฟังและปฏิบัติตามคำสั่งคำพูดเน้นว่าสัญญาชายชาตินักรบนั้นแม้เป็นคำพูดที่เพิ่งคิดได้ในระหว่างการรับส่งข่าวกำลังดำเนินก็ตามแต่ได้ผลเกินคาดมงภูมาหนึ่งเหมือนถูกจี้จุดฮึกเหิมส่วนวาจาทวนคำสั่งด้วยน้ำเสียงลีลาการพูดที่หนักแน่นจริงจังจ่าดาวเหนือสั่ง standby แล้วเหลียวมาทางพันตรีโรเจอร์เห็นทำหน้ายิ้มยิ้มชักสงสัยจึงต้องเอ่ยถาม เมเจอร์มีอะไรชอบอกชอบใจนักเลยครับชอบใจคุณหลอกมงให้ไปตายได้นะสิ เมเจอร์แน่ใจหรือว่านั่นคือการหลอกมงให้ไปตายบางทีเส้นทางสายนั้นอาจเป็นเส้นทางรอดในขณะเดียวกันเส้นทางของเราต่างหากที่อาจจะเป็นเส้นทางตาย ก็จริงสินะใครจะรู้เรื่องนี้ดีเท่าพระเจ้าแต่เอ๊ะ อะไรกับเมเจอร์ออกภารกิจคราวนี้มีคนเขาตั้งฉายาใหม่ให้คุณว่านักรบเทวดาอันที่จริงเทวดากับพระเจ้าก็ไม่ได้อยู่ห่างกันสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นคุณน่าจะรู้ในสิ่งที่พระเจ้ารู้บ้างนะงั้นเหรอ ผมไม่อยากจะรู้เดี๋ยวนี้ผมได้ฉายาใหม่แล้วฉายานี้มีที่มายังไงเมเจอร์ที่มาของมันก็คือไม่มีใครเขากล้ารับภารกิจนี้หรอกนอกจากคนบ้าแต่ถ้าคนคนนั้นไม่บ้ามันก็ต้องเป็นเทวดาที่มั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถเหนือมนุษย์พอมองภาพออกไหมฉายาเนี้ยนักรบรับจ้างหัวเราะลั่นจนลูกทีมทางปีกทั้งสองข้างถึงกับเหลียวมามองไม่รู้เหมือนกันว่าทีมงานระดับหัวหน้าสองคนสนุกสนานอะไรกันนักหนาท่ามกลางสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานชีวิตแขวนอยู่กับเส้นด้ายทุกวินาทีที่ลมหายใจพ่นผ่านเส้นขนจมูกล้วนแต่มีความตายรออยู่ทั้งสิ้นพันตรีโรเจอร์พลอยหัวเราะตามไปด้วยแต่เสียงออกจะเบากว่าทำไมคุณไม่ชอบฉายานี้เหรอไม่ว่าฉายาไหนๆผมก็ไม่ชอบทั้งนั้นแหละเรื่องจริงของจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่ครับแต่ใครๆเขาก็เห็นสมควรแล้วว่ามันเหมาะสมกับคุณเหมาะสมในมุมมองของคนบ้าอย่างที่ว่ามานะถูกแต่มุมมองที่ว่าเหนือกว่ามนุษย์คนอื่นๆนะข้อนี้ผมขอปฏิเสธเด็ดขาดเลย พันตรีโรเจอร์นั้นพูดออกมาจากใจจริงน้ำเสียงเน้นถ้อยเน้นคำจนนักรบรับจ้างเลี้ยวมามองสบแววตาสีฟ้าคู่นั้นแล้วไม่พบเจตนาเยินยอหรือยกย่องแฝงอยู่แม้แต่น้อยเลยไม่อยากให้เรื่องฉายาที่มันไม่ได้เป็นจริงขยายความใหญ่โตนักรบรับจ้างเลยหาเรื่องตัดบท เมเจอร์น่าจะลองสอบถามข่าว F4 Black Fighter หน่อยนะครับตอนนี้ move ถึงไหนแล้วโอเคก็ได้เดี๋ยวผมจัดการเองพันตรีโรเจอร์กระชับ M203 XMA1 จากท่าเตรียมใช้มาเป็นสะพายขวางเฉียงหน้าอกแล้วดึงไอคอมประจำตัวขึ้นมาถือแทนเท้าก้าวเดินแต่สายตากวาดมองภูมิประเทศไม่ได้ขาดใช้เวลาไม่นานนักก็สามารถกรอกเสียงเรียกวิทยุได้ Blue Eyes จากแซมสันนอสตาเปลี่ยนโอเค Blue Eyes คนเดียวนะแซมสันหรือนอสตาก็ได้งั้นจากแซมสันคนเดียว Blue Eye ตรวจสอบซิว่า Black Fighter on target หรือว่ามีกรณีพิเศษอะไรเพิ่มเติมไหม อีก 17 นาที on target สิ่งพิเศษเพิ่มเติมในส่วนของคุณคือส่งสัญญาณแจ้งที่อยู่อัตโนมัติ เพื่อใช้เป็น marking 2 จุดห่างกัน 100ถึง150 เมตร โอเคไหมทำไมต้อง 2 จุดด้วย เพื่อเหนียวเพื่อขาดกันพลาดแจ็คพอตลงกระบาลผมหรือไง ไม่ใช่ เพื่อแยกให้รู้สัญญาณตัวไหนคือคุณ ตัวไหนคือมงพูม่า2จุดคู่กันของคือคุณ จุด marking เดี่ยวคือมงพูม่า2เพื่อความสะดวกของนักบินเขาอะโอเค I see ตอนนี้ผมอยู่ห่างจาก VA 12 เป็นระยะเท่าไหร่ 3.8 ไมล์กำลังพอดี เป้าหมายอยู่ทาง 265 ดีกรี จากจุดนั้นคุณมองเห็นมันไหม โอเค บนแนวเนี้ยผมสามารถตรวจการได้ตลอดแนว แต่จุด 3.8 ไมล์พิกัดเป้าหมายมองไม่ชัด ป่าทึบต้นไม้ใหญ่บังมิดเลย ไม่เป็นไร แต่อยากรู้ว่าพวกคุณมีทางแก้ปัญหาตรวจการไม่ชัดเจนบ้างไหม มีสิ มีทางเดียว เดินไปดูด้วยตาไง ขอบคุณ standby นักบิน C130 Blue Eye ระงับวิทยุด่วนโดยไม่มีการแจ้งเหตุผลแก่หน่วยทางภาคพื้น เพราะในนาทีนั้นมีวิทยุจากฝูงบิน Black Fighter ติดต่อเข้ามาพอดี เพื่อขอทราบรายละเอียดเป้าหมายและ flight plan ก่อนเข้าปฏิบัติการโจมตีครั้งสุดท้าย ใช้เวลาราวๆ 5-6 นาที การสอบถามนัดหมายทุกอย่างต่างฝ่ายต่างเข้าใจเหลือระยะทางบินไม่ถึง 20 ไมล์นักบิน Black Fighter สั่ง standby นักบิน Blue Eye จึงเรียกกลับมายังหน่วยทางภาคพื้นอีกครั้ง แซมสันจาก Blue Eye เปลี่ยน จากแซมสันเปลี่ยน ได้ยินเสียง Black Fighter บนฟ้าบ้างหรือยัง เริ่มได้ยินแต่ไกลมาก ถูกต้องขณะนี้ Black Fighter อยู่ทาง 200 ดีกรี 65 ไมล์ของคุณ ความสูง 25,000 ฟุต ความเร็ว 400 ไมล์จำนวน 6 เครื่อง ทราบ ทิศทางบินเข้า free bomb 85-265 ดีกรี ผ่านที่ตั้งคุณในระยะ 3,500 ฟุต เที่ยวบินแรกเข้าปฏิบัติเลยหรือว่าบินลาดตระเวนก่อน จู่โจม free bomb ทันทีทุกอย่าง on target โดยเฉพาะสัญญาณ marking เคลียร์ชัดเจนแน่นอนมาก ทราบ การปฏิบัติของผมระหว่าง Black Fighter กำลังปฏิบัติการต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนด เมื่อ 10 นาทีที่แล้วซันไรส์สั่งฝากมาถึงพวกคุณให้หาแหล่งกำบังให้ดี ปฏิบัติการใด ๆ ที่ถึงขั้นต้องเอาชีวิต เข้าเสี่ยงนั้นน่ะขอให้ระงับไว้ก่อน โอเค ฝากขอบคุณซันไลท์ด้วย ถึงพวกเราไม่เสี่ยงเวียดนามเหนือก็คงไม่ยอม ผมเริ่มได้ยินเสียง Black Fighter แล้ว standby พันตรีโรเจอร์ขอระงับวิทยุกับนักบิน C-130 เป็นการเร่งด่วน เพราะตระหนักดีว่าระยะทางเพียงไม่กี่สิบไมล์นี้ เครื่องบิน F Fighter ใช้เวลาบินเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ ตนเองยังมีอีกหลายเรื่องหลายประเด็นต้องปรึกษาเพื่อการปฏิบัติที่บรรลุถึงจุดสูงสุดของภารกิจ นอสตา คุณคิดว่าเราควรติดต่อนักบิน Black Fighter โดยตรงหรือติดต่อผ่าน Blue Eyes เพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับเมเจอร์ Forward Air Guide ไง เราน่าจะช่วยเหลือ Black Fighter ในการชี้เป้าหรือปรับตำบล free bomb เที่ยวต่อๆไปให้ลงเป้าหมายทำได้หรือเมเจอร์ในเมื่อเรามองไม่เห็นจุดศูนย์กลางที่แท้จริงของ VA12 ตอนนี้ทำได้แค่ประมาณระยะทาง 3.8 ไมล์อัตราคลาดเคลื่อนอาจมากกว่า100 หลาด้วยซ้ำผมเกรงไม่ได้ผลนะสิ คุณมีทางออกอื่นไหม ส่วนของผมมันไม่มี แต่ปัญหาเนี่ย Blue Eyes กับ Blue Star อาจแก้ไขได้ ระบบ Forward Air Guide สั่งการจากบนอากาศ ผมว่าอย่างดีก็แค่ Blue Fighter F105 ที่ซัดเป้าหมาย VA 3 แห่งเมื่อคืนนี้ นั่นเรายังไม่ทราบผลที่แน่นอนเลยนะครับ เท่าที่ฟังข่าวเบื้องต้นเชื่อว่าคาดการณ์ของผมคงไม่ผิด เราน่าจะมีวิธีการตรวจหรือทดสอบความสูญเสียบนเป้าหมายเหล่านั้นว่ามากน้อยเพียงใดทำได้ไม่ยากหรอกครับเมเจอร์ทำไงนอสตา โอเคเมเจอร์อีก 3 ไม่เกิน 5 นาที Blue Fighter on target เพื่อความแน่นอนว่าแนวความคิดข้อนี้มีความถูกต้องหรือเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ผมขอเช็คกับผลงาน Blue Fighter ก่อน ขั้นตอนตอนนี้เมเจอร์ standby วิทยุกับ Blue Fighter รอไว้แล้วกัน พันตรีโรเจอร์รู้สึกพอใจกับแผนการตรวจสอบผล free bomb ตามความคิดของนักรบรับจ้างทั้งๆที่ยังไม่รู้รายละเอียดเลยว่าขั้นตอนต่างๆต้องปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้าง แต่เพื่อความพร้อมจึงรับปาก แล้วตัดสินใจใช้วิทยุเรียกไปที่ฝูงบิน F4 Phantom ทันที Blue Fighter จากแซมสันเปลี่ยน เรียกแล้วรอชั่วครู่ นักรบรับจ้างแหงนหน้าคอตั้งบ่าพุ่งสายตาผ่านม่านฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มุมสูง 65-70 องศา ณ ตำแหน่งเสียงที่ดังหึ่งหึ่งแว่วมา โอเค Blue Fighter One ตอบแซมสันแจ้งข่าวได้เลย ไม่มีข่าว เพราะข่าวทุกอย่างอยู่ที่ Blue Eyes กับ Blue Star เรียบร้อยแล้ว เอาถ้างั้นเรียกขึ้นมาทำไม ต้องการตรวจสอบวิทยุ โอเค standby เฮ้แซมสันอย่าเพิ่ง standby ผมมีปัญหาบางอย่างต้องการปรึกษา ยินดีว่ามาเลย ทราบข่าวจาก Black Fighter ว่าผลงาน free bomb เมื่อคืนค่อนข้างไม่ได้ผล เพราะระบบการชี้เป้าของ i-Star มีการคลาดเคลื่อน กรณีนี้คุณพอทราบสาเหตุไหม ไม่ทราบสาเหตุ แต่ถ้าให้เดาผมว่าเวียดนามเหนืออาจใช้วิธีการโยกย้ายที่ตั้งเป้าหมายสำคัญ หรือเปลี่ยนที่ตั้งชั่วคราวระหว่างการโจมตีของเราก็ได้ คุณหมายถึงที่ตั้งยิงสำรองใช่ไหมถูกต้อง ถ้าเป้าหมายนั้นคือฐานยิงจรวดแซม2จริง อย่าลืมนะว่าแซม2ติดตั้งบนยานยนต์สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ด้วยตัวเอง ระบบอัตราจรไงเล่า โอเค I see แล้วเวียดนามเหนือรู้ล่วงหน้าได้ไงว่ามีการโจมตีเป้าหมายนั้น สถานีเรดาร์เป็นผู้แจ้งข่าวโดยวิเคราะห์เส้นทางบินกับแผนการบินของคุณเป็นแนวทางไงเล่า Well แน่นอนเลยแซมสัน เพราะเมื่อคืนนี้ก่อน Black Fighter เข้าปฏิบัติการได้ทำการบินลาดตระเวนก่อน flight plan น่ะชี้ชัดมากเลย ดีละคราวนี้ผมรู้แล้วผมควรเล่นเกมยังไง บอกหน่อยได้ไหม Blue Fighter ว่าจะเล่นยังไง จู่โจม เที่ยวบินแรกทำ free bomb เลย ไม่ดี flight นี้ต่างจากเมื่อคืน เพราะคุณมีผมช่วยทำ forward air guide คุณน่าจะยั่วยุให้ฐานยิงแซม2พวกนี้เปิดเผยตัวออกมาก่อนนะ จากนั้นผมจะช่วยปรับทิศทางให้ ว้าวแซมสัน so good very good idea โอเค ยืนยันตามแนวความคิดคุณ ดีมาก stand by พันตรีโรเจอร์สั่งระงับวิทยุกับผู้บังคับฝูง F4 Phantom แล้ว หันมาทางจ่าดาวเหนือ เห็นวางหน้าท่าทางเฉยๆ อาการนั่งพิงโคนไม้ทอดสายตาไปทางทิศเป้าหมาย VA-12 แล้วเชื่อว่าเห็นด้วยกับแผนการของตน นอสตา คุณมีวิธียั่วยุหรือลวงให้ฐานยิงแซม2เปิดเผยตัวไหม มีให้ Blue Fighter ขึ้นไปบินอยู่ระยะยิงหวังผลของมันสิ รับรองแน่ โอเค ผมมองเห็นแล้วโปร่งใสที่สุดเลย พันตรีโรเจอร์ร้องออกมาด้วยความพอใจ ยกไอคอมขึ้นแนบริมฝีปากอีกครั้ง เรียกหานักบิน F Fighter Blue Fighter 1จากแซมสัน Blue Fighter 1ตอบ คุณบินสูงขึ้นไปที่ระยะยิงหวังผลของแซม2ได้ไหมล่อให้มันยิง นั่นแหละคือการเปิดเผยที่ตั้งที่แท้จริงเลย ได้แล้วก็ดีด้วยแต่ออกจะเสี่ยงมากไปหน่อย สมรรถนะระดับ Phantom Blue Fighter กลัวด้วยเหรอกับการเสี่ยงเพียงเท่านี้ ไม่มีปัญหาแซมสันเตรียมทำหน้าที่ forward air guide ได้เลย ขอเวลาผมตรวจสอบกับ i-Star อีกครั้งก่อน เป็นครั้งสุดท้ายก่อนลงมือปฏิบัติการ ทราบ Stand by